พอเลยขาย400 นึง
โอ้ยเป็นอาชีพที่ นี่ครับคุณแม่คนเลี้ยงเป็นอาชีพที่แบบสุดยอดมากนะครับ ใช้พื้นที่แค่
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะมานำเสนอการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ มัน ได้ผลอย่างไรนะครับเลี้ยงแบบไหนเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับนี่คือทางผ่านที่เราจะไปนะครับมาชมวิวสวยๆข้างทางกันก่อน สองข้างทางนะครับเขาจะปลูกหญ้านี่เขาจะปลูกไว้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ แต่ดูสิครับทุกท่านครับวิวสวยมากเลยนะครับ จึงอดถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะครับสวยอย่างไรทุกท่านดูเอาครับ ทุกท่านครับอันนี้ อยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานนะครับแต่เราจะไม่บอกว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ปิดไว้ก่อน สวยไหมครับสวยมากจริงๆ
แม่เราออกแค่งานแล้ว
อันนี้เขาปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ
ความเฝ้าเต้าคือจะปวด เห็นจังสั่นละจังมันจังบ่
ครับเนี่ยท้องฟ้าสวยกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็เขามีการปลูกอ้อยด้วยนะครับพื้นที่นี้ปลูกอ้อยด้วยนะครับ สองข้างทางวิวดีมากเลย ครับเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึงที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน อันนี้คือซุ้ม กระโจมนะครับกระโจมขออภัยกระโจมเลี้ยงตั๊กแตนตัวนี้เขากำลังลอกคราบนะครับ ตัวใหญ่นะครับกำลังลอกคราบ เมื่อก่อนตั๊กแตนเราจะกิน มันได้ก็คืออยู่ในธรรมชาติต้องไปหาจับเอาตาม ป่าตามท้องไร่ท้องนานะครับแต่ด้วยองค์ความรู้ในปัจจุบันนะครับ เราได้นำมาเลี้ยงนะครับต้องขอบคุณ นักวิชาการนะครับที่สร้างองค์ความรู้นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ถ่ายทอดให้เกษตรกรนะครับได้มาทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ อันนี้เป็น ตัวเล็กครับอายุประมาณ 40 วันนะครับ30 วัน 40 วันประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็คือเขากำลังกินนะครับ สิ่งที่นำมาเลี้ยงเขา ก็คือหญ้าหวานนะครับเขาชอบกินหญ้าหวานครับตั๊กแตนพันธุ์นี้นะครับ อันนี้คือเขากำลังกินอาหารนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับดูไปช้าๆเพลินๆไปนะครับ ครับบางตัวเขาอิ่มแล้วเขาก็จะ ปีนขึ้นไปนะครับปีนขึ้นไปเพื่อ ความบันเทิงของเขาก็แล้วกันนะครับเพื่อสูดอากาศเพื่อรับแสงแดดประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวที่เขากำลัง ลอกคราบนะครับเพื่อจะเปลี่ยนถ่ายไปเป็น ตั๊กแตนตัวใหญ่นะครับไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ ครับ อันนี้คือตัวแม่พันธุ์นะครับเขาจะ ผสมพันธุ์กันนะครับต่อไปก็คือเป็นการวางไข่นะครับ ที่เห็นเป็นก้อนๆนั่นก็คือมูลตั๊กแตนนะครับ หลังจากที่เขากินหญ้า หวานแล้วนะครับเขาก็จะถ่ายมูลออกมาแบบนี้ เราก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อ ไม่ให้ตั๊กแตนนั้นเขาเกิดความเครียดนะครับถ้าเขาเกิดความเครียดแล้วก็ เขาจะไม่กินอาหารนะครับแล้วก็ไม่ผสมพันธุ์ ไม่วางไข่นะครับ ครับนี่ครับเป็นตั๊กแตนนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เขากำลังทำหน้าที่ของเขานะครับ ก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราจัดขึ้นมานะครับ
ครับวันนี้เรามาดูตั๊กแตนนะครับ ดูไกลๆจะเหมือนแมลงวันเลยนะครับ อันนี้มันตัวเล็กอยู่มันเลยเหมือนแมลงวันเลย แล้วเราจะดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าเขาตัวขนาดไหนนะ นี่ครับเขากำลังโตนะครับ ดูไกลๆจะเหมือนแมลงวันนะครับ ตอนนี้เขายังไม่มีปีกนะครับ อันนี้กี่เดือนเนาะตัวนี้
ทำปีนมาเมื่อวานทุกวันวันต่อวัน
มันเหมือนมันคือแมลงวันจริง ๆ นะครับ ตั๊กแตนนะครับ ไม่ใช่แมลงวัน อันนี้ตัวเล็ก อายุประมาณจักมือครับนี่กี่วัน จักมือครับ
45 มื้อ
45 วันนะครับ เนี่ย ตัว
45 มื้อมันก็ไข่
โอ้เหรอครับ ไอ้เป็นหญ้าหวานเนาะเอาให้มันกินเนาะ
หวานกับงานี่ล่ะงา
โอ้แมลงวันเขาชอบกินหญ้าหวานกับใบกล้วยว่าซั่น
กับงานั่นแหละงา
ก้านบักพร้าวด้วยนะเสียงเจ้าเจ้ามาเอาเข้าคลิปให้ด้วยไปฝั่งนู้นไปจะได้เห็นหน้าไปนี่เอาไม่เห็นหน้าก็ได้เอาฟังแต่เสียงก็ได้เอาไปเนี่ย ลูกมันไข่มัน
ไข่พ่อก็สิ
โอ้ไข่มันสีอะไรนี่
สีขาว
สีขาวนี่เหรอ
ขาวมันนี่ล่ะตัวมัน
โอ้พอมันออกลูกแล้วมันก็จะเป็นตัวเล็กๆนั่นบ่
มาก็เป็นอันสีขาวข้าวหนึงกับมาเป็นดำไป
อ๋อเป็นดำโอ้ไข่เป็นล้านล้านไข่วะเนี่ยไข่ทั้งนั้นวะเนี่ย
ใช่
ไข่ล่ะไข่อยู่ในนี่
ไข่เยอะ
ในกล่องมันนี่ล่ะ
เต็ม
โอ้ไข่มันมาจากไหน
ไข่มันมาจาก
แม่มันก็ไข่ออกไข่ออกก็ไป
โอ้
มันมีตัวสีขาวด้วย
แม่พันธุ์นั่นบ่มันไข่เต็มกระบะนี่เหรอ
อันเอา
เอาไข่
มันลงอันในก่อนนี่ว่านี่ก็อันกาบมะพร้าวผูกไว้
อ๋ออันนี้กากมะพร้าวเนาะไข่มันอยู่
น้ำผิวยามมื้อเช้ามื้อแลง
อ๋อใช้น้ำมาฝอยๆนะบ่
เออเอายุ่งมะพร้าวเนี่ยฝอยๆมุนๆน่ะแม่
โอ้
ว่านี่ก็เอาลงโปกไข่มันไว้หั่น
บุกไปไข่มันให้มันก็ออกนี่เนาะ
นี่ก็ว่าเอา
ประมาณจักมือมันจะออกเนี่ย
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งโอ้เป็นแบบนี้นี่เองโอเค เห็นตัวโตเลยครับ บอกขายดีมากขายหมดแล้วนะครับ เพราะมันเอาไปทอดแล้วอร่อย
หมูไข่หมูมันไข่ออกแล้วนั่นอยู่ในหัน
โอ้นี่มีไข่นี่ปิดมิดชิดเลยเนาะ
ไข่มันอยู่ดินทรายเปิดเอา
นี่ครับไข่มันอยู่ในกระบะทรายนี่นะครับ เนี่ยในกระบะ แต่ตัวไข่เขาจะไข่เองในกระบะเนาะ
ไข่ลงหันล่ะนะ
เขาจะไข่ลงในกระบะนี้
ซี่ดากมันลงซี่ดากลงกับไข่ออก
ตัวแม่พันธุ์มันไปไหนล่ะนี่
พันธุ์มันเบิดแล้ว ขายมือวาดนี่ดิ
เอ้าเหรอ จะให้มันออกไข่ใหม่ก็ต้องไปซื้อแม่พันธุ์มาป่ะครับ
ว่านี่กะถาเอาหมู่นั่นเอาหมู่นั่นไข่อีก
อ๋อ อ๋อ รอตัวเล็กมันโตแล้วเอามาไข่ในกระบะนี้
มาไข่ใส่
อ๋อ หมุนเวียน นึกว่าต้องไปจำเป็นต้องซื้อแม่พันธุ์ตลอด มันไม่ใช่นะครับ
ซื้อ
ซื้อครั้งเดียวนะ แม่พันธุ์ซื้อครั้งเดียว
2 ขีด
2 ขีดกี่ตัว
ขีดละพัน
โอ้ ขีดละพัน <laughs> ได้จักโต
อันนี้มันก็ได้หลายอยู่ล่ะ เอาไปขาย อันได้ 2 โล 3 โล
อ้าว ครับ ครับ โอเค แม่มันก็ขาย <laughs> มันไข่แล้วก็ขายแม่มัน
แม่มันขายอันเนี้ย
โอเค 400 โอเค แล้วก็
โลละ 400
ครับ แล้วก็ลูกมันมาทำแม่พันธุ์ต่อๆ
พันไปเรื่อย
มันก็หมุนเวียนไปเนาะ กิโลเท่าไหร่นะครับ ที่ขายแล้วน่ะ
ขายอันไหน
ขายไปทอดอ่ะ กิโลเท่าไหร่
ขายแม่มันน่ะบ่
แม่น บ่ ขายใส่หมู่น่ะ
ขายไข่นี่
ขาย บ่แม่นขายโตตั๊กแตนน่ะ กิโลเท่าไหร่
ขายไข่บ่ดีบ่
บ่ครับ ขายโตมันน่ะ
ขายโตโลละ 400
อ๋อ โลละ
ตัวใหญ่ 400 ขายนี่ ตัวมันใหญ่แล้วขาย
ที่เขาไปทอดแต่แม่นโลเท่าไหร่
แม่นละล่ะ
โลละ 400 อ๋อ เป็น
450 อันทางบ้านตะกอเขาขาย
ครับ อ๋อ ครับ เป็น
นี่เขาเลยขาย 400 นึง
โอ้ โอ้ย เป็นอาชีพที่ นี่ครับคุณแม่คนเลี้ยง เป็นอาชีพที่แบบสุดยอดมากนะครับ ใช้พื้นที่แค่ไม่ถึง 10 ตารางเมตรนะครับเนี่ย มีรายได้เยอะเลยนะครับ โลละ 400 บาท ขอบคุณคุณแม่ครับ
วันนี้น้องตักตักของเราออกมาแล้วนะคะ ลืมตาดูโลกแล้ว
ครับ นี่แหละครับ ไข่ หลังจากไปไข่ไว้ เขาก็จะออกไข่มาเป็นตัวเล็กๆ แบบนี้นะครับ
ขึ้นมาลูก ขึ้นมา
แล้วก็นำมาเลี้ยงด้วยหญ้าหวานนะครับ เขาจะเป็นกินเก่งนะครับ ถ้าในธรรมชาติก็คือระบบกำจัดสิ่งปฏิกูลนะครับ พวกใบไม้ใบหญ้าที่เน่าเสีย แทนที่มันจะเน่าไปเลย หรือมันย่อยสลายช้านะครับ ก็มีพวกสัตว์ตัวเล็กๆ พวกแมลงนี่แหละครับ เข้าไปกินแล้วก็ช่วยย่อยสลายนะครับ อันนั้นคือเป็นระบบนิเวศในธรรมชาตินะครับ แต่นี่คือเป็นระบบที่เราสร้างขึ้นนะครับ เพื่อจะทำรายได้จากการเลี้ยงเขานะครับ เนื่องจากเขากิโลละ 400 ถึง 450 บาท ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องนำไปขายครับ มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่เลย หรือไม่ก็คนแถวนั้นแหละครับ ชาวบ้านแถวนั้นแหละครับ ซื้อไปทอดกินนะครับ นับเป็นอาชีพหรืองานอดิเรกที่สร้างรายได้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ครับ เสียงเขากินหญ้านะครับ ดูแล้วก็เพลิดเพลินดีนะครับ ดูครับ ดูเขากินนะครับ ดูใกล้ๆเลย มนุษย์นี่เป็นอะไรที่ฉลาดมากๆนะครับ เมื่อก่อนเราอยู่ในป่าใช่ไหมครับ ดึกดำบรรพ์ ต่อมาเราก็มาเป็นชุมชนนะครับ ชุมชนนี่ต้องการอาหารต้องไปหาตามป่าถูกไหมครับ แต่ด้วยวิวัฒนาการและก็มันสมองของมนุษย์นะครับ ก็นำมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับ นี่คือความเก่งของมนุษย์เรานะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กยังไม่พร้อมขายนะครับ ต้องรออีกระยะหนึ่งให้เขาโตกว่านี้นะครับ ก็จับขายได้นะครับ ดูครับ เขากินแบบเกลี้ยงเลยนะครับ หญ้าหวานที่เอาให้เขากินนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูใกล้ๆนะครับ ตัวเขาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ตัวเล็กนะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เขากินอย่างไรนะครับ ในระบบนิเวศธรรมชาติ เขาก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะครับ นั่นคือเราเลียนแบบธรรมชาติ แต่ด้วยความสามารถของมนุษย์เราเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เอามาทำรายได้นะครับ ต้องขอบคุณทางนักวิชาการการเกษตรนะครับ ที่สร้างองค์ความรู้นี้มาให้ชาวบ้านได้ทำนะครับ มีรายได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงนำเสนอทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครู Ratwadee นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ติดตามคลิปถัดๆไปของเราได้ที่ช่องครู Ratwadee Samart นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขยันนะครับ นอกจากเลี้ยงตั๊กแตนแล้ว ปลูกหอมด้วยนะครับ อันนี้เป็นหอมพันธุ์ไทยนะครับ หอมแดงเล็ก อันนี้แหละครับกินอร่อย หอมแดงเล็กนี่แหละเนาะ ถ้าสนใจก็เอาไว้ใต้คลิป ลงไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกที่อยู่ให้มาซื้อนะครับ <laughs>